เรามาดูความคมชัดนะของ หลวงปู่สวงแห่งภูตะแบงแห่งวัดไผ่พัฒนานะผู้ชม เหรียญสีทองนี่คือรุ่นสร้างศาลา นะครับสร้างศาลา นะครับแล้วมีทั้งอู่สั้นอู่ยาวอะไรก็ตามที่หลายคนที่ถามหานะ ด้านบนขึ้นไปเป็นภาพผงพุทธแผนอุ้มไก่นะครับ ด้านบนเหมือนกันแต่ยิ้มรับทรัพย์นะ ด้านล่างนะครับพ่อมีแต่ให้ นะครับพ่อมีแต่ให้คือเป็นเหรียญสวยงามที่สุดแล้วก็ ที่เหลือไม่กี่เหรียญแล้วล่ะเอามาให้ผู้ชมได้ชมนะ เอามาให้ชมนะครับ จะได้รู้ว่าเหรียญหลวงปู่เนี่ย นะครับมีอะไรบ้างนะครับอันไหนที่ดูดี อันไหนที่ดูได้อันไหนแล้วดูแล้วขลังนะ เอาไปใช้แล้วรวยทุกคนผมกล้า